สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เค ดับเบิลยู Channel ค่ะ
KW Channel
เอมมี่ค่ะ
ปลายฟ้าค่ะ
วันนี้นะคะเรามีพี่ๆคนเก่งที่ได้ไปคว้ารางวัลจากงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษขอให้พี่ๆแนะนำตัวเลยค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่หวานค่ะ นางสาววริษาพุทธพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เบียร์ค่ะ นางสาวกัญญาเหล็กเขียวค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็คือโฉมหน้าพี่ๆคนเก่งจากห้องม หกทับหนึ่งนะคะ หนูอยากจะทราบว่าโครงงานนี้ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
โครงงานนี้เราเป็นโครงงานประเภททดลองนะคะ เราจะทำเกี่ยวกับการทดสอบประสิทธิภาพการอุ้มน้ำแล้วก็การเปลี่ยนแปลงรูปทรงของกระถางค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อทำไมพวกพี่ๆถึงได้มาทำโครงงานนี้คะที่มาหรือว่าแรงบันดาลใจเกิดจากอะไรคะ
ก็เนื่องจากในปัจจุบันนะคะ การเพาะชำกล้าไม้เราก็จะนำถุงเพาะชำหรือกระถางเพาะชำเนี่ย มันก็จะทำจากเศษเอ่อทำจากพลาสติกอะค่ะ มาเพาะชำกล้าไม้ก็จะก่อให้เกิดมลภาวะนะคะ ก็เวลาเราแกะออกแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นขยะ แล้วก็ยังทำให้รากต้นกล้าเสียหายค่ะ พวกพี่จึงนำเอาเศษวัสดุจากธรรมชาติที่มีในท้องถิ่นมาทำเป็นกระถาง ซึ่งกระถางก็จะสามารถปลูกลงในดินได้ แล้วก็ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชค่ะ ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะด้วยค่ะ
โอ้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วพวกพี่ๆนี่ได้ไปแข่งที่ไหนมาบ้างคะได้รับรางวัลอะไรบ้าง
ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่ง โครงงานนะคะ ที่ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ
ซึ่งพี่ๆนะคะก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วยเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้พี่ๆด้วยค่ะ สวัสดีพี่น้อง ก็อยากจะให้พี่ๆเล่าประสบการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะงานดีไหมคะ
หมายถึงโครงงานใช่ไหมคะ
มัน ใช่ค่ะโครงงานโครงงานงานดีไหมคะตอนไปตื่นเต้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็ ตอนที่จัดค่ะก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ ตอนที่กรรมการจะมานะคะ ก็ ทำให้ได้ประสบการณ์เกี่ยวกับการกระบวนการคิดการทำงานเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงงานของโรงเรียนอื่นๆด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้พี่ๆเชิญชวนน้องๆนะคะที่อยากจะทำโครงงานวิทยาศาสตร์จะต้องเป็นคนที่พูดเก่งไหมจะต้องเรียนสายวิทย์หรือเปล่าถึงจะทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้ค่ะ
ก็สำหรับน้องๆที่อยากจะทำโครงงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเก่งวิทย์ก็ได้ ก็ไม่ต้องเรียนในสายวิทย์ก็ได้ค่ะ ก็ทำได้ ไม่ต้องพูดเก่งก็ได้ค่ะ
ค่ะขอแค่มีใจรักนะคะก็สามารถทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้แล้วนะคะคุณครูที่ปรึกษาโครงงานค่ะเป็นใครบ้างคะคุณครูที่ปรึกษา
คุณครูที่ปรึกษาโครงงานก็จะเป็นคุณครูกุลชดาแล้วก็คุณครู
ปียรัตน์ใช่ไหมคะเป็นสองท่านนะคะจากกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ที่ได้พาพี่ๆคนเก่งของเราไปแข่งนะคะ
เก่งมากๆเลย
สุดท้ายนี้พี่ๆก็อยู่ม หก กันแล้วอยากจะถามเคล็ดลับการจัดเวลาอ่านหนังสือยังไงบ้างทำยังไงบ้างถึงจะทำได้ทั้งกิจกรรมแล้วก็การเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ
ก็เราอาจจะจัดตารางเวลาการอ่านหนังสือของเราด้วยนะคะ อาจจะอ่านตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะทำชีตสรุปแต่ละวิชาค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆคนเก่งสองคนนะคะเป็นพี่เบียร์แล้วก็พี่หวานนะคะจากห้องม หกทับหนึ่งนะคะที่ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ที่ได้ไปแข่งเนาะโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย